สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับการต่อสู้นะครับระดับกลางเนี่ยก็มีจุดร้อนแรงอีกจุดหนึ่งครับที่น่าสนใจคือทางตอนเหนือของอิสราเอลกับทางตอนใต้ของเลบานอนนะครับซึ่งมีการแลกยิงกันระหว่างกองกำลัง IDF แล้วก็เฮซบอเลาะห์นะครับมีโอกาสขยายตัวเป็นสงครามแบบเต็มรูปแบบหรือไม่นะครับมาฟังข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กัน สงครามอิสราเอล-เฮซบอเลาะห์อยู่บนไพ่หรือไม่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอิหร่านรุดไปเลบานอนพบประชุมกับฮัสซัน นาสราเลาะห์หัวหน้าเฮซบอเลาะห์นะครับพบประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านท่ามกลางสงครามกับอิสราเอลที่ดังหึ่ง กลุ่มที่หนุนหลังโดยอิหร่านนะครับกำลังครุ่นคิดสงครามแบบเต็มรูปแบบต่ออิสราเอลหรือไม่เครื่องหมายคำถาม บรรดาความหวาดกลัวต่างๆนะครับที่สดใหม่ของสงครามที่ขยายวงกว้างขึ้นขณะที่การต่อสู้กาซายังต่อเนื่องต่อไป หัวหน้าของเฮซบอเลาะห์นะครับฮัสซัน นาสราเลาะห์นะได้พบประชุมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านท่ามกลางสงครามกับอิสราเอลดังหึ่ง หัวหน้านะครับของกลุ่มที่หนุนหลังโดยอิหร่านได้ถูกรายงานว่าได้จัดการประชุมนั้นนะครับในทางตอนใต้เลบานอน ผู้นำทั้งสองนะครับได้ทบทวนสงครามของอิสราเอลในกาซาและการต่อสู้นะครับข้ามชายแดนต่างๆใกล้เลบานอน ทูตของอิหร่านนะครับที่เบรุตนะ มอตทาบานะครับอามานีก็ได้ปรากฏตัวอยู่ในการประชุมนั้นด้วยในเลบานอน ในขณะที่อามีอับโดลาเฮียนนะครับก็ได้พบประชุมนะครับร่วมกับรักษาการนายกรัฐมนตรีของเลบานอนนะครับนาจิบอามิคาติในกรุงเบรุตอีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับอิหร่านเป็นผู้หนุนหลังหลักนะของเฮซบอเลาะห์และบรรดากลุ่มทหารอื่นๆนะครับหลายกลุ่มในภูมิภาคนั้น เฮซบอเลาะห์นะครับพร้อมสำหรับสงครามเต็มรูปแบบกับอิสราเอลหรือไม่เครื่องหมายคำถาม ก่อนหน้านี้นะครับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเฮซบอเลาะห์ท่านหนึ่งได้ถูกรายงานว่านะครับได้ออกการเตือนหนึ่งต่ออิสราเอลท่ามกลางสงครามนะครับที่กำลังเดือดดาลหัวหน้าของสภานะครับผู้บริหารระดับสูงของเฮซบอเลาะห์ได้กล่าวว่ากลุ่มนั้นพร้อมอย่างเต็มที่สำหรับสงครามกับอิสราเอล บรรดาเจ้าหน้าที่ของอิสราเอลนะครับได้บ่งชี้นะครับการเตรียมความพร้อมของพวกเขาแล้วนะสำหรับ1สงครามที่เป็นไปได้กับเฮซบอเลาะห์ สิ่งนี้นะครับมาในขณะที่นะบรรดาความตึงเครียดต่างๆขยายตัวบานปลายนะระหว่างอิสราเอลและเฮซบอเลาะห์ใกล้ชายแดนเลบานอนนั้น จำไว้ว่านะครับเฮซบอเลาะห์เนี่ยได้เริ่มนะบรรดาการโจมตีต่างๆต่ออิสราเอลภายหลัง IDF ได้เริ่มปฏิบัติการกาซาในวันที่ 7 ตุลาคม การปะทะต่างๆระหว่างอิสราเอลและเฮซบอเลาะห์ได้สังหารประชาชนไปหลายโหล บนทั้งสองฝั่งนะครับนับตั้งแต่ 8 ตุลาคม บรรดาสมาชิกเฮซบอลเลาะห์นะครับมากกว่า 180 รายนะครับเพียงอย่างเดียวเนี่ยที่ได้ถูกสังหารในบรรดาการโต้ตอบเอาคืนของอิสราเอลบรรดาทหารและพลเรือนต่างๆของอิสราเอลนะครับหลายรายเลยนะครับบนทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ได้ถูกสังหารนะจากการปะทะข้ามชายแดนอีกด้วย บรรดากลุ่มทหารเฮซบอลเลาะห์นะครับซึ่งการโจมตีต่างๆนั้นเป็นการสนับสนุนกาซานะครับต่อต้านความก้าวร้าวของอิสราเอล สำหรับนะครับบรรดาการโจมตีต่างๆที่จะยุตินะจากเลบานอนเฮซบอลเลาะห์นะครับได้กล่าว อิสราเอลนะครับว่าต้องนะครับยุติสงครามของพวกเขาต่อฉนวนกาซานะครับบรรข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้ ก็เป็นสัญญาณนะที่เขาจับตาดูว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านนะครับซึ่งกำลังเหมือนกับมีปัญหาอยู่กับทางสหรัฐหรือไม่นะครับเพราะว่ากลุ่มทหารต่างๆเนี่ยในภูมิภาคอิรักซีเรียเนี่ยถูก กองทัพ ของสหรัฐนะครับโจมตีอยู่เนี่ยเอ๊ะทำไมอยู่ดีถึงรุดนะบินเข้าไปนะที่ เลบานอนนะประชุมกับ หัวหน้าของเฮซบอลเลาะห์นะประชุมกับรักษาการนายกรัฐมนตรีนะครับของเลบานอนนะเขาจับตาดูว่าเอ๊ะนี่ มันเป็นสัญญาณหรือเปล่าเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวมันจะเกิดสงครามเต็มรูปแบบหรือเปล่านะระหว่างเฮซบอลเลาะห์เลบานอนนะครับกับอิสราเอลเนี่ยเขาเลยบอกว่าไอ้ เกมสงครามเนี่ยนะครับนะมันอยู่บนไพ่หรือไม่นั่นเองนะต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ